มีอยู่สามฟองนะครับ โอ้โหมือผมสั่นเลยนะครับ นี่นะครับทุกคน เฮ้ย นาง ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็นครับนาง ใจเย็นก่อน ผมไม่ได้มาเอา สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอาทุกท่านเลยนะครับ ผมเบสคนเดินป่านะครับ วันนี้นะครับพี่ๆผมเนี่ยจะกลับมาที่ผมเนี่ยเจอนางพญางูเผือกนะครับ นะก็พี่นาบอกว่านางเนี่ยฟักไข่อยู่ประมาณสามฟองนะครับ อันนี้ผมเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับพี่ๆนะไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่านะครับ ก็ผมจะลองมาพิสูจน์ดูอีกครั้งนะว่านางเนี่ยจะออกมาหรือเปล่านะ เพราะว่าพี่ดาเนี่ยได้บอกไว้นะว่านางเนี่ยบางทีก็ดีบางทีก็ร้ายนะครับ นะแต่ว่านางเนี่ยจะห่วงไข่ของเขานะครับพี่ๆนะก็เลยผมเนี่ยมาคนเดียวส่วนพี่ดาเนี่ยไม่ว่างมากับผม นะเพราะว่าพี่ดาเนี่ยทำไร่นะครับ อยู่ที่ไร่นะครับ ตอนนี้ผมก็เลยมาพิสูจน์ดูอีกครั้งหนึ่งว่า ใช่นางพญางูจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็มีไข่ของเขาจริงหรือเปล่านะ ถ้าผมเจอไข่ของนางเนี่ยอาจจะเป็นจริง นะครับ นะก็คือตอนนี้เนี่ยผมเนี่ยก็ได้เดินทางมาก็ใกล้จะถึงแล้วนะครับ บรรยากาศตอนนี้แบบดีมาก นะเราจะได้ยินเสียงจักจั่นเนี่ยร้องนะครับผม อ่าก็โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยจะเดินทางไปต่อเลยดีกว่านะครับ ก็ก่อนไปรับชมคลิปวิดีโอนี้นะ ผมก็ขอคุณหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่งติดตามแล้วก็หนึ่งกำลังใจให้ผมด้วยนะครับพี่ๆนะโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราเดินทางไปต่อเลยดีกว่าผม นี่นะครับ ทุกคนตรงนี้เนี่ยจะมี น่าจะเป็นของนายพรานที่ซุ่มยิงอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ก็ตอนนี้เราก็เดินมาใกล้จะถึงแล้วแหละ นี่ ถึงแล้วนะครับพี่ๆ ผมไม่รู้นะว่านางเนี่ย จะออกมาหรือเปล่านะครับ นี่เลยนะครับพี่พี่ เอฟ ซี ก็ก็เดี๋ยวเราจะนั่งรอดูนางนะว่านางจะออกมาหรือเปล่า แต่รอบที่แล้วที่ผมมาเนี่ยผมเนี่ยเจอนางนะครับ แม่นางเนี่ยอาจจะแอบอยู่หรือไม่ก็นอนอยู่แถวนี้นะครับพี่พี่ นางครับ โอ้ทุกคน ไม่รู้ว่ามันเป็นตัวอะไรนะครับนี่ เต็มไปหมดเลยนะครับนี่เจอไหม นางเนี่ยอาจจะนอนอยู่ข้างในนี้นะครับเพราะว่านางเนี่ย เป็นพญางูนะพี่พี เอฟ ซี ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า ใช่หรือเปล่าถ้าผมเจอไข่เนี่ยอาจจะใช่นะ เพราะว่าไข่ของงูเนี่ยลูกไม่ค่อยใหญ่นะครับ เพราะว่าพี่นาบอกว่าไข่เนี่ยมันอยู่ในเพลิงหินนี่แหละ นะครับเดี๋ยวผมจะลองหาดูนะไม่รู้ว่าอยู่แถวไหนนะครับ ไม่รู้ว่านางเนี่ยฟักไข่ไว้ไหนนะ เพราะว่าผมเองเนี่ยก็อยากจะเจอไข่ของนางนะว่าใช่จริงไหม นะครับ ก็ต้องดูหาหาดูดีๆนะ เดี๋ยวทุกคน เหมือนผมจะเจออะไรบางอย่างหนึ่งนะครับ เจอไหม พี่ เจอไข่ไหมครับนั่น ไม่รู้ว่าใช่ไข่งูหรือเปล่า เฮ้ย ไม่น่าเชื่อจะมีจริงนะ เพราะว่าพี่นาบอกว่า นางเนี่ยห่วงไข่มาก ถ้ามีคนจับเนี่ยนางจะออกมาแบบ ทำร้ายนะครับ ไม่รู้ว่านางอยู่ไหนนะถ้านางออกมาเนี่ยผมก็อยากจะขอดูนะครับ นู่นนะทุกคน มันคือไข่นะครับ เป็นไข่นะไม่รู้ว่าไข่งูหรือว่าไข่อะไรนะ แต่ว่ามันมีอยู่ประมาณสองฟองอันนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวผมเนี่ยจะนั่งรอดูนะครับว่า จะออกมาหรือเปล่านะครับ ผมจะนั่งรอดูตรงนี้แหละผมจะตั้งกล้องทิ้งไว้ เดี๋ยวรอดูนะ ผมเนี่ยอยากจะเข้าไปดูใกล้ๆนะว่าเป็นไข่งูจริงหรือเปล่านะครับแต่ว่าไม่กล้าเข้าไปจับ เพราะว่านางห่วงไข่เราเนี่ยจะต้องขออนุญาตจากนางก่อนนะครับไม่งั้นเราไปจับสุ่มสี่สุ่มห้าเนี่ยอาจจะเกิดอันตรายกับผมก็ได้นะครับผม ไม่รู้ว่านางจะออกมาหรือเปล่านะครับพี่ แต่ว่าบรรยากาศที่นี่เนี่ยดีมากนะเราจะได้ยินเสียงน้ำเนี่ยไหลลงมานะครับ โอเคทุกคนเดี๋ยวเรามานั่งรอกันเลยดีกว่า ผมเนี่ยรอนางเนี่ยออกมานานแล้วนะครับ ตอนนี้เนี่ยยังไม่มีวี่แววที่นางจะออกมาเลยนะทุกคน ก็อากาศเนี่ยร้อนมากนะครับ แต่ว่าดีนะตรงนี้เนี่ยมีน้ำเนี่ยไหลลงมานะพี่ๆอืมผมขออนุญาตตั้งกล้องนะครับ ก็นั่งรอดูนางนะว่านางจะมาตอนไหนนะครับ อีกอย่างนั้นไม่รู้ว่านางเนี่ยกินอะไรบ้างนะผมมาเนี่ยก็คือไม่ได้เตรียมของกินเนี่ยมาให้นางกินด้วยนะครับผม แต่ว่าน้ำเนี่ยแบบ น้ำใสมากนะครับพี่ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะนั่งรอดูนางนะว่านางจะมาตอนไหน นะครับ ก็ไข่ของนางเนี่ยก็ไม่กล้าจับด้วยนะครับพี่ เพราะว่านางเนี่ยจะโกรธเอานะ ก็นั่งรอดูสักพักหนึ่ง นะครับสักพักใหญ่ๆแหละทุกคน ถ้าไม่เจอยังไงเนี่ยเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะหาวิธีแบบหนึ่งนะครับบางทีผมอาจจะไปจับแต่ว่าต้องบอกเลยนะว่านางเนี่ยห่วงไข่มากๆเลยนะครับ นางห่วงไข่ของนางมากนะพี่ๆ พี่นาเนี่ยบอกผมมานะครับ โอเคครับพี่พี่ เอฟ ซี เดี๋ยวเราก็จะมานั่ง รอดู สักพักหนึ่งไอตอนที่ผมนั่งรอดูเนี่ยผมก็เดินหาดูเหมือนกันนะครับแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผมเนี่ยก็เดินหาไข่ของนางอยู่นะครับ โอเคครับทุกคน ทุกคนครับตอนนี้เนี่ย ผมเนี่ยรอ นานมากๆนะครับนางเนี่ยยังไม่ออกมาเลยนะ ไม่รู้ว่านางเนี่ยนอนอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยตัดสินใจนะว่า จะลองไปจับไข่ดูนะแค่ขอดูเฉยๆนะพี่ๆผมไม่ได้ตั้งใจที่จะมาเอาหรือว่าเอาไปนะครับ ผมอยากจะจับดูกับมือนะผมเกิดมาเนี่ยผมยังไม่เคยเจอไข่งูแล้วก็ยังไม่เคยจับไข่งูแบบเป็นลูกเลยนะครับ นางครับผมขออนุญาตนะครับ ผมไม่ได้มาเอานะ ผมแค่อยากจะจับดูนะครับ ถ้านางได้ยินเนี่ยก็ออกมาก็ได้นะผมขอจับดูไข่ของนางหน่อยนะครับ นี่นี่เลยนะพี่พี่ อ๋อมีอยู่สามฟองปะ นี่ มีอยู่สามฟองนะครับ ลูกแบบเล็กมากเลยนะทุกคน โอ้โหมือผมสั่นเลยนะครับ นี่ นี่นะครับทุกคน เฮ้ย นาง ใจเย็นครับ ใจเย็น ใจเย็นครับนาง ใจเย็นก่อน ผมไม่ได้มาเอา ผมแค่จับดูเฉยๆ เอาไข่เหรอครับ นางใจเย็นก่อน ใจเย็นนะผมมาดี ผมแค่ขอจับดูเฉยๆครับ ทุกคนนางเนี่ยโกรธเลยนะเมื่อกี้ ชี้หน้าผมใหญ่เลยนะครับ ทุกคนเขาขอไข่คืนนะ นางใจเย็นผมไม่ได้ตั้งใจที่จะเอา ผมแค่อยากจะเจอไงครับ ผมแค่ขอจับดูเฉยๆผมไม่เอาครับ ทุกคนนางเนี่ยเหมือนจะห่วงไข่มากเลยนะ โอ้แบบ เขาห่วงไข่มากเลยนะทุกคน เมื่อกี้เนี่ยผมจับไข่ของนางอะนางเนี่ยกรี๊ดแบบ ดังมาก นะครับ อันนี้ไข่ของนางใช่ไหม มันคือไข่ของนางนะทุกคน ผมผมแค่อยากเจอ ผมไม่ได้มาเอานะครับ ไม่รู้ว่าเขาฟังรู้เรื่องเปล่านะทุกคน เมื่อกี้ผมจับไข่นะ มือผมสั่นเลยนะครับ อันนี้ไข่ของนางใช่ไหม แต่ว่านางเนี่ยห่วงไข่มาก นะครับเหมือนไม่อยากให้ใครยุ่งเลยอ่ะ โอ้นางออกมานะถ้าผมไม่ไปจับเนี่ยผมว่านางไม่ออกมาแน่นอนนะครับ นางเนี่ยห่วงไข่ของนางนะครับ คนดูเขาแบบ ถือไข่ของเขาเนี่ยแบบ ถนอมมากเหมือนเป็นลูกเลยอ่ะ โอ้โหจักรจันทร์ร้องดังมาก นางใจเย็น นางผมมาดีครับ โทษนางเนี่ยไล่ผมออกไปนะ ได้นางนางผมจะไม่เข้าไปยุ่งครับ นางไปนะพี่พี่ งั้นผมจะไม่เข้าไปใกล้เขานะทุกคน มีไข่แล้วนะ ก็ผมจะดูห่างๆนะครับจะไม่เข้าไปใกล้เลยนะครับ ก็พี่ๆครับเมื่อกี้เนี่ยพื้นที่ผมเนี่ยเต็มนะครับ ก็ไข่ของนางเนี่ยอยู่ด้านในนะพี่ๆผมจะไม่ยุ่งแล้วนะ ก็ได้เห็นเป็นบุญตาแล้วนะครับ ว่านางเนี่ยคือพญางูเผือกจริงๆนะครับ ที่ผมมั่นใจนะเพราะว่านางเนี่ย ห่วงไข่ของมันห่วงไข่ของเขามาก นะครับผม นางเนี่ยก็ไล่ผมออกมานะ ก็ผมก็จะไม่รบกวนนางแล้วนะครับเพราะว่านางเนี่ยอาจจะ แบบอาจจะพักผ่อนนะเพราะว่าเรามาบ่อยก็นางอาจจะ อันนี้นะครับเพราะว่านางเนี่ยกำลังฟักไข่ นะครับผม แต่ว่านางเนี่ยห่วงไข่มากเลยนะ แบบห่วงไข่มากเลยทุกคน นะครับ ไปเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้วแหละ จักจั่นร้องดังมากเลยนะครับ ต้องบอก พี เอฟ ซี นะว่าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะครับเป็นความเชื่อของบุคคลนะครับผม นะแล้วก็ต้องบอกว่าจักจั่นเนี่ยกินได้นะทุกคน ไม่รู้ว่า พี เอฟ ซี เนี่ยท่านไหนเนี่ยเคยกินหรือเปล่านะแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมนะครับชอบหาจับมากแล้วก็ชอบกินมากเลยนะครับ อืม นะร้องแบบร้องดังมากเลยช่วงนี้ อากาศร้อนๆนี่คือแบบเยอะนะครับ แต่โดนได้ยินเสียงไหม ร้องดังมากเลยจักจั่น แต่ว่าตรงบ้านผมเนี่ยร้องดังมากนะครับร้องเยอะกว่านี้อีกทีนี้เนี่ยรู้สึกว่าไม่ค่อยมีนะครับมันอยู่แต่ป่าแห้งๆนะ ไป เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับแล้ว โอ้ย ก็โอเคนะครับพี่ๆเดี๋ยวผมเนี่ยจะขอปิดคลิปเพียงเท่านี้เลยดีกว่านะครับ ก็พี่ท่านใดนะครับที่ชอบคลิปวิดีโอนี้นะผมก็ขอคนละหนึ่งไลค์นะครับหนึ่งแชร์หนึ่งติดตามนะครับ แล้วก็หนึ่งกำลังใจนะครับผม นะก็ผมเนี่ยจะได้มีกำลังใจได้ทำคลิปให้พี่ เอฟ ซี เนี่ย ได้ชมกันนะครับผม ไปเรารีบเดินทางกลับกันเลยดีกว่านะครับก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผมสวัสดีครับ